สวัสดีค่ะ พบกับสรุปข่าวเด่นประจำสัปดาห์ กองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลาง ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดิฉันนางสาวถาปนิกพรหมจันทร์ผู้รายงานข่าว เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกค่ะ สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ สิบหก ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้า โครงการอ่างเก็บน้ำยะรมจังหวัดยะลาค่ะ วันศุกร์ที่ ห้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา นายสิริพล รักษณาเวช ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ สิบหก และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้า งานก่อสร้างโครงการอ่างเก็บน้ำยะรม จังหวัดยะลา เพื่อเร่งรัดงานก่อสร้างให้เป็นไปตามแผนที่วางไว้ ปัจจุบันผลงานสะสมร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง ทั้งนี้การดำเนินงานก่อสร้างยังไม่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า โครงการอ่างเก็บน้ำยะรมตั้งอยู่ที่ตำบลยะรม อำเภอเบตง จังหวัดยะลา เป็นการก่อสร้างทำนบดินหัวงานและอาคารประกอบสันเขื่อนกว้าง สิบ เมตร ยาวประมาณ สี่ร้อย เมตร สูงประมาณ ห้าสิบ เมตร สามารถเก็บกักน้ำได้ แปดจุดสามสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร พื้นที่รับประโยชน์ สองพันแปดร้อย ไร่ สองพันสองร้อยแปดสิบเก้า ครัวเรือน ระยะเวลาก่อสร้าง ห้า ปี ตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จจะสามารถเป็นแหล่งน้ำต้นทุนสำหรับการผลิตน้ำประปาเพื่อการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภคของราษฎร ตำบลยะรมและตำบลข้างเคียงในอำเภอเบตงจังหวัดยะลา สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ สาม ลงพื้นที่สำรวจรังวัดที่ดิน โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำคลองน้ำไหลระยะที่สองค่ะ วันเสาร์ที่ หก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบนาฬิกา นายเสกโสม เสริมศรี ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ สาม ได้มอบหมายให้นายพิทักษ์แสงสิริ หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่ สี่ ช่างรังวัดที่ดินและเจ้าหน้าที่จากนิคมสหกรณ์พิชัย ลงพื้นที่สำรวจรังวัดที่ดินที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์จำนวน สอง แปลง และที่ดินของนิคมสหกรณ์พิชัย ณ โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำคลองน้ำไหลระยะที่ สอง จังหวัดอุตรดิตถ์ โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำคลองน้ำไหลระยะที่ สอง จังหวัดอุตรดิตถ์ มีลักษณะโครงการขุดคลองระยะรวมประมาณ สอง กิโลเมตร พร้อมอาคารประกอบ หากดำเนินการแล้วเสร็จจะสามารถบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่เขตอำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ จำนวน สาม ตำบล ได้แก่ ตำบลพญาแมน ตำบลท่ามะเฟือง ตำบลคอรุม พื้นที่ได้รับประโยชน์ประมาณ สองหมื่น ไร่
สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ สี่ ชี้แจงเรื่องร้องเรียนระบบส่งน้ำพร้อมอาคารประกอบ โครงการเขื่อนทดน้ำโกโกอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดตากค่ะ
วันอาทิตย์ที่ เจ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นายชัยพงษ์ สุขยากร ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ สี่ มอบหมายให้นายทิพากร ศิริมั่น หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่ สอง ร่วมกับฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ สาม โครงการชลประทานตาก ลงพื้นที่ชี้แจงเรื่องร้องเรียนของราษฎรผู้ใช้น้ำเพิ่มเติม จากกรณีท่อส่งน้ำเกิดความชำรุดเสียหาย ทำให้ไม่สามารถส่งน้ำได้ และรายละเอียดงานปรับปรุงระบบส่งน้ำ ซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างการออกแบบปรับปรุงระบบส่งน้ำพร้อมอาคารประกอบ โครงการเขื่อนทดแทนน้ำกกโก อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดตาก หลังจากการชี้แจงราษฎรผู้ใช้น้ำ รู้สึกพึงพอใจและขอบคุณกรมชลประทานที่เล็งเห็นถึงความสำคัญ และเร่งรัดแก้ไขปัญหาให้ราษฎรมีน้ำใช้ต่อไป ระบบส่งน้ำพร้อมอาคารประกอบ โครงการเขื่อนทดน้ำกกโก อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดตาก ตั้งอยู่ที่ตำบลแม่กาสา อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ระยะเวลาดำเนินการก่อสร้าง ห้า ปี ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สามารถเพิ่มพื้นที่ชลประทานในฤดูฝน หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย ไร่ ฤดูแล้ง หกพันหนึ่งร้อย ไร่ พื้นที่บางส่วนในเขตตำบลแม่กาสา อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก
สำหรับสัปดาห์นี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ตามลิงก์ที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ